สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมบ๊อบวรากฤชนะครับในวันนี้เราก็อยู่ที่ Channel บ๊อบวรากฤชยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อย่างที่หัวข้อเขียนบอกเลยว่าเราจะมารีวิวรองเท้าเอาจริงรุ่นนี้เนี่ยคิดว่าในเมืองไทยนะในเมืองไทยยังไม่เห็นใครรีวิวรองเท้ารุ่นนี้เลยถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยกล่องรองเท้าสีแปลกมากนะครับแต่มีโลโก้จอแดนอยู่เฮ้ยนี่มันรุ่นอะไรกันแน่คืออย่างที่บอกไปอ่ะคือรุ่นนี้คือก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ถือว่านอกกระแสนะคือต่อให้เป็นจอแดนเนี่ยแต่ว่าหลักๆคนไทยเนี่ยใส่แค่จอแดนหนึ่งนะครับรุ่นอื่นเนี่ยคือตอนนี้แทบแบบไม่เหลือแล้วนะครับแล้วยิ่งเป็นรุ่นจอแดนสิบสี่ยิ่งเป็นรุ่นที่แบบลูกเมียน้อยมากๆอ่ะแทบไม่มีใครสนใจเลยต่อให้เป็นสีที่แบบฮิตแค่ไหนก็ตามแล้วยิ่งทำกับ Clot ซึ่งเอาจริงๆถ้าเป็นคนรุ่นพี่เนี่ย Clot เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเฮ้ยถ้าทำอะไรในสมัยก่อนเนี่ยถือว่ามันเป็นตัวพ่อของวงการแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเหมือนกาลเวลามันล่วงเลยไปคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ไม่รู้จัก edison chen เอ่อไม่รู้จัก Clot นะครับอาจจะเป็นที่มาของว่าเอ้ยทำไมรองเท้าตัวโคตรโหดนะครับรุ่นนี้เนี่ยถึงไม่ค่อยมีใครสนใจหรือรีวิวหรือหาซื้อนะครับในวันนี้ก็เลยขอโอกาสนะครับได้รุ่นนี้มาไงก็ต้องขอบคุณไมชังด้วยนะครับ thank you ไมชังสำหรับการหารองเท้ารุ่นนี้มาให้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องจัดหามาจากเมืองจีนเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนั้นไม่ชัวร์ว่าเมืองไทยเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับคือหน้า retail เนี่ยหน้าร้านเนี่ยไม่มีแน่ๆไม่รู้ว่าในเว็บมีหรือเปล่าแต่ว่ามีขายที่ช็อป Clot นะครับที่น่าจะฮ่องกงกับจีนอย่างที่บอกเลยนะครับมันเป็นรองเท้าที่ทำกับจอแดนแล้วก็ Clot หลักๆแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือมาจาก Terracotta Army นี่คือภาษาอังกฤษซึ่งภาษาไทยเนี่ยก็คือสุสานทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้ซึ่งจินซีฮ่องเต้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นฮ่องเต้ของจีนองค์แรกที่สามารถรวบรวมให้ประเทศจีนเนี่ยเป็นปึกแผ่นได้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนเหมือนแบ่งเป็นแคว้นนู้นแคว้นนี้แต่เป็นคนจีนหมดแต่ว่าจินซีฮ่องเต้เนี่ยเป็นคนแรกเลยมั้งที่รวบรวมประเทศจีนเข้าด้วยกันแล้วก็ปกครองสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจินซีฮ่องเต้ก็คือฮ่องเต้ของของทั่วแผ่นดินจีนอะไรเงี้ยแล้วก็ในวันที่เขาตายก่อนก่อนที่เขาตายเนี่ยเขาก็ได้ให้ลูกน้องเขาเนี่ยสั่งทำนะครับดินเผาเป็นกองทัพที่แบบทำมาจากดินเผาประมาณแบบพันหรือหมื่นกว่านายเนี่ยเข้าไปปกป้องเขาในสุสานของตัวเขาก็คือเหมือนมีโลงศพแล้วก็มีแบบกองทัพแบบเยอะมากนะครับก็ตอนนี้ก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนี่ก็คือที่มานะครับของ Terracotta Army ชื่อของรองเท้ารุ่นนี้หลายๆคนก็อาจจะแบบงงว่าที่รองเท้าเนี่ยจะมาอยู่กับความขลังของกองทัพฮ่องเต้ตายไปแล้วได้ไงแต่คือแบบเหมือนเอดิสันเขาก็ทำทำได้นะครับเหมือนรวบรวม รองเท้าที่เป็นของตะวันตกรวมกับวัฒนธรรมของตะวันออกหรือเรื่องราวของตะวันออกเนี่ยเข้าด้วยกันก็ออกมาเป็นรองเท้ารุ่นนี้ โม้นะครับจนน้ำลายแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องเลยดีกว่า Air Jordan นะครับ สิบสี่ Low เอส พี นะครับ อันนี้ปกติไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ ของกล่องที่มาจาก Nike จีน นะ คือแบบ ตัวนี้แม่งสุดยอดมาก Terracotta สิบสี่ Low นะครับ คือ Jordan สิบสี่ Low เนี่ย อย่างที่บอกไปคือมันเป็นรุ่นที่คนไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ ยกเว้นแบบบางสี ซึ่งไอ้สีแบบสีแดง ดำแดง หรือสีขาวแดงเนี่ย ก็เป็นสีที่แรงที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ยังคนก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ว่ายิ่งเป็นตัวนี้เนี่ยคือโอ้โห สุดยอดมาก คือสีเนี่ยคืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย คือมันจะเป็นสีมีความเป็น earth tone ค่อนข้างเยอะนะครับ หน้าผ้าเนี่ยจะเป็นสีคล้ายๆเทาฝุ่น ด้านหน้ามีการใช้สีแบบชมพูนิดๆนะครับ ชมพูอมเทานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่เป็นเดือย มันก็จะเป็นโทนสีแบบสีดินเผาอ่ะ สีสีนี้เลยอ่ะหม้อจิ้มจุ่มอ่ะมันเป็นมันเป็นดินเผาไงเออนะก็ก็ประมาณนี้ คือหลักๆสีที่เขาได้รับแรงบันดาลใจที่เอามาใช้เนี่ย มันก็คือสีที่เราเห็นตามพิพิธภัณฑ์สุสานของจิ๋มซีฮ่องเต้เลยนะครับ แต่ว่าความเจ๋งของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยคือเขาได้ปรับเอาส่วนต่างๆของรองเท้าเนี่ยเหมือนเป็นชุดเกราะของทหาร อย่างเช่น ตรงเนี้ยคือเราจะเห็นเลยนะครับว่าด้านข้างเนี่ยเหมือนเขามีการทำ detail รายละเอียดเนี่ยให้เหมือนกับชุดเกราะตรงบริเวณบ่าหรือตรงบริเวณชุดชุดเกราะของทหาร อย่างตัวตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนไอ้ตัวแผงไหล่หรือว่าไอ้แผงตรงกลางเนี่ยคือคือถ้าเราเคยไปหรือเราเคยเห็นรูปเนี่ยคือเราจะนึกภาพออกเลยว่าแม่งทำ detail ออกมาเนี่ยเหมือนมากๆนะครับ detail ดีมากๆแล้ววัสดุเนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรพรีเมียมพรีเมียมมากๆนะครับพวกลายจุดนะครับตรงนี้นะครับลายตรงนี้แล้วก็ปกติตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน emblem นะครับเป็นโล่นะครับตรงนี้ก็ทำให้เป็นแบบสี metallic สีออกตุ่นๆนะครับก็ด้านหลังก็แน่นอนเพิ่มความเป็นจีนด้วยการเพิ่มเป็นเหรียญเป็นน่าจะเป็นแค่แบบพวกพลาสติกแข็งธรรมดามีเขียนภาษาจีนซึ่งอ่านไม่ออกว่าเขียนว่าอะไรนะนี่มีเชือกที่แบบร้อยให้มันดูโคตรจีนเลยอะอันเนี้ยส่วนพื้นนอกก็อย่างที่เห็นก็เป็นสีโทนเดียวกันคือ อยากจะบอกว่าสุดยอดมากจริงๆคู่นี้คือเห็น detail แล้วรักเลยคือเอาจริงตรงนี้เนี่ยแทบไม่เห็น branding ของ Clot เท่าไหร่เลยนะครับอ่าด้านหลังมันก็จะมีเขียนจอแดน แล้วก็ Clot เนี่ยคือจะเห็นแค่ตรงนี้แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็โลโก้ Clot ที่อยู่ตรงตรง sock liner คืออยากจะบอกความเจ๋งเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยคือปกติมันจะเป็นแบบเรียบๆมันๆแต่เนี่ยมันเขาออกแบบมาให้มันมีความเป็น texture ของดินเผาอะคือความไม่เรียบอะคือเหมือนจะบอกว่างานไม่เนียนคือไม่ใช่นะคืออันนี้คือบอกเลยว่าจงใจให้มันไม่เนียนมีตะปุ่มตะป่ำจับไปแล้วรู้สึกสากคือเนี่ยคือเห็นได้เลยว่าผิวสัมผัสอะคือแม่งทำออกมาได้ดีมากคือนี่น่าจะเป็นจอแดนในรุ่นที่แบบเราไม่เห็นความปราณีตขนาดนี้มานานแล้วในลายของจอแดนหลังๆนะครับคืออันนี้คือบอกเลยว่าสุดยอดมากแต่เดี๋ยวเราจะลองไซส์ก่อนคือเราไม่เคยลองไอ้ตัว Air Jordan สิบสี่ Low ว่า sizing มันเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆ เห็นบ๊อบบี้รีวิวคู่นี้แล้วแบบอยากไปตามหากัน จริงๆบอกเลยนะใส่คู่นี้ไปแข่งบาสนี่แม่งโคตรหล่อ คิดว่าใส่ตรงไซส์ได้นะครับสำหรับคู่นี้ก็เหลือค่อนข้างเยอะ อันนี้เราสั่งสิบมาเพราะว่าเราไม่ชัวร์ว่าไซส์จะเป็นยังไง เราก็เลยรู้สึกว่าคือเหลือเนี่ยดีกว่าดีกว่าขาด แล้วก็จะรู้สึกแค่ว่าตรงตาตุ่มเนี่ยมันชนตาตุ่มพอดีอ่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็น curve อย่างนี้ที่เอาไว้ล็อกกับตาตุ่ม แล้วก็ด้านในก็ไม่ได้มีการบุอะไรเป็นพิเศษที่ให้มันเข้ากับตรงบริเวณข้อเท้าของเรา ถามว่าใส่เล่นบาสเนี่ยถ้าเป็น low เนี่ยส่วนตัวไม่น่าจะชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตัวปกติอ่ะก็ใส่ก็น่าจะโอเคนะครับ แต่คิดว่าไม่ใส่เล่นบาสน่าจะดีกว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ Air Jordan 14 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์ Ferrari นะมันก็เลยมีโลโก้ emblem แบบนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆนึกภาพไม่ออก แล้วก็จะมีแบบแบบช่อง in intake อะตรงนี้มีเป็นตะข่าย เหมือนเป็นช่องที่ใบเอาไว้ระบายอากาศของเครื่องยนต์ของรถ Ferrari นะแล้วก็รูปทรงเนี่ยคือเพื่อนๆคิดว่าน่าจะพอเห็นแหละพอพูดเนี่ยก็แบบมีความซิ่งอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นเดี๋ยวเอารูปแปะมาให้ คือน่าจะเห็นภาพชัดกว่าเป็นสีแบบดำเหลืองแดงอย่างเงี้ยคือเห็นเห็นชัดภาพมาเลยนะแล้วก็อย่างพวกอุปกรณ์เสริมตรงเนี้ยที่ทำออกมาให้ดูมีความเป็นรถยนต์ซิ่งรถยนต์แข่ง หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ก่อนที่จากกันไปนะกดไลค์รัวๆให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ช่องกด subscribe ช่องให้ด้วย แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ